คำถามคือจริงๆแล้วไอติมเป็นคนที่ชอบพูดว่าผมมี3เหตุผล12ข้อเสนอแนะและ8ฉากทัศน์จริงไหมครับหรือว่าอันนี้ประชาชนคิดไปเอง
ตลอดเวลา ตลอดเวลา คนคนนี้เขาจะคิดเป็นข้อเป็น bullet point ป้าบขึ้นมาในหัวตลอดเวลา คุยกันธรรมดา แบบไอติม เดี๋ยวเราจะทำคลิปอันเนี้ย เนี่ยเราว่าเรื่องเนี้ยรัฐธรรมนูญใช่ไหมคิดว่าทำคลิปอะไรดีผมมี2ประเด็นนะแล้วผมมี3ข้อเสนอให้คุณไปเลือก ไอติม ให้เราถามหน่อยดิไอ้กฎหมายนี้เว้ยมันไม่ค่อยเข้าใจว่ะเอางี้ผมคิดว่ามี4ประเด็นที่ถ้าคุณเก็ตตรงนี้คุณเก็ตเลย เป็นแบบนี้ตลอดเวลา ตลอดเวลา
เขาเป็นอย่างนี้จริง
จะดูบอลอะไรก็เป็น3เหตุผลที่คุณเชียร์ลิเวอร์พูล4ฉากทัศน์ถ้าแพ้หรือชนะใน2นัดถัดไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นตลอดเวลา
ๆเราไม่ได้คิดไปเอง
ไม่คิดไปเอง